น้องครับวันนี้เบิ่งงัวงามครับตัวนี้คือเป็นงัวที่เป็นแม่ส่งลูกครับเป็นแม่ลูกลูกตัวแม่ครับตัวนี้ไอ้ครับลูกเขาอายุเดือนครับงัวตัวนี้
ลูกประมาณ หกเดือนครับ
ประมาณหกเดือนเนาะพี่น้องครับตัวนี้จุดเด่นก็คือเรื่องลำตัวยาวพี่น้องครับแล้วก็เนื้อหนังดีน้ำนมแม่เขาดีครับพี่น้องครับพุ่นนะจุดเด่นคือเรื่องลำตัวยาวเป็นแม่ส่งลูก
ครับ ครับ
แม่เขานี่สูงแค่ลองจูงผมเบิ่งได้เร็ว
แม่ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องครับตัวนี้คือว่าหันผมเห็นลูกมันกำลังยืนดีผมก็เลยเห็นละถ่ายคลิปก่อนแต่ว่าตัวนี้คือหลังแตกพี่น้องครับลำตัวยาวครับนะครับต้นโตก็ดีแม่เขาก็ร้อยสี่สิบแปดเนาะตัวนี้แม่ผสมแม่ว่าตัวนี้
ครับ ครับ อ่าแม่เป็นสัตว์แล้วเด้ครับเป็นสัตว์เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยเอาไปผสมได้เลยครับ
แม่เป็นสัตว์แล้ว ตัวนี้เราพร้อมผสมหน่อยเนาะ
ครับ
จะถือว่าบอลเสียเวลาพี่น้องครับให้ลูกงามลูกเก่งพี่น้องครับเนื้อหนังดีนะครับแม่ลูกคนนี้ราคาได้มื้อนี่
ราคาสองหมื่นเก้าพันบาทครับ
สองหมื่นเก้าพันบาทครับปะไปเบิ้งโตต่อไปพี่น้องครับที่นี่เป็นแม่ลูกคือเป็นลูกตัวแม่
ครับลูกตัวเมียครับ
เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับตัวนี้ เป็นแม่ไอเห็ดเขาหน่อยเนาะ
ครับ
แม่ก็นี่สูงในความสูงเขา
แม่นี่ก็สูงร้อยห้าสิบบวกอยู่ครับ
แม่นี่สูงร้อยห้าสิบบวกพี่น้องตัวนี้ จุดเด่นคือเรื่องกระดูกแข้งขาใหญ่เนาะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็ แม่เขาผสมแล้วคนว่านะครับมีโคมโตมาแล้วเดือนหนึ่ง
ครับผสมแล้วครับได้หนึ่งเดือนเอาไปรุ่นได้เลยครับ
อันนี้ลูกเขาเฮ็ดเขาแล้วพี่น้องครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ลูกหลอดพี่น้องครับเฮ็ดเขาให้อย่างดีครับแต่ว่าบ่รู้ลูกตัวใดแต่ว่าก็เป็นแม่ลูกใส่ใหญ่หน่อยเนาะ
ครับ ครับ
เอาแม่ลูกคู่นี้ราคาได้ครับคมนี่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับเอาถ้าผู้ใดสนใจติดต่อทางมือนี้
ศูนย์แปดห้าเจ็ดหกหกห้าศูนย์ห้าสี่ครับ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้หรือว่าทาง เฟซบุ๊ก ก็อิสระเงินจันทร์ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ